ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู โอ้ยปวดหัวจังเลย เต้ยขับเรือยังไงให้มันมาชนเกาะเนี่ย
โทษทีพี่พอดีโหลืมอ่ะพี่ทางมันอันเนี้ยซับซ้อนอ่ะแล้วอยู่เกาะอะไรเนี่ย
โอ้ย พี่เห็นอยู่แค่สองเกาะ มันมีคนมาติดเกาะเหมือนเราด้วยเต้ย
เออเต็มเลยพี่โอ้โห้
โอ ยเอาเต้ย
เฮ้ยพี่ไอ้ตักสายเลยพี่
ตักทรายตักทำไมทำ
เออเฮ้ยเอ้าเฮ้ยผมกินทรายเฉยเลยพี่
เฮ้ยเรากินทรายไปทำไมอะน้ำน้ำก็มีน้ำเราไม่มีเลยเหรอ
เอ้าเฮ้ย เออเฮ้ย
แล้วถ้าเราตักอันเนี้ยถ้าเราตักน้ำทะเลอะกินน้ำกินน้ำทะเลเหรอบ้านะเค็มนั่นน่ะโอ้ยังยิ้มยัง
จะตายไหมเนี่ย ลองกัน
happy อยู่เลย
โอ้โห
นี่เราจะต้องเอาชีวิต
ไม่มีกองเลยพี่โอ้กินไปเลยโอ้โหชีวิตรอด
เรา เราจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในการกินทรายอย่างนั้นเหรอโอ้โหมันมีปล่องภูเขาไฟด้วยนะนั่นน่ะ
เฮ้ยต้องไปแล้วล่ะพี่
งั้นก็แสดงว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดกับการกินทรายกินน้ำทะเลแล้วก็กินลาวาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้โห
โอ้ยเต้ยถ้าเป็นอย่างนี้พี่เอาหัวมุดน้ำตายดีกว่า <laughs> ไม่อยู่อะไรส่วนใครเนี่ยที่แบบว่าอยากรอดูพวกผมไปกินลาวาเนี่ยดูให้ถึงจนจบคลิปนะมันสำคัญกับพวกผมมากดูให้จบคลิปนะและ
<laughs>
map วันนี้ที่ผมจะเข้าไปเล่นกับน้องเต้ยนะครับผมมีชื่อ map ว่า Eat Sand หรือว่า map แดกทรายนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับผมครับเต้ยซีเฮดกันอีกแล้วนะทุกคน
อ่าอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับน้องๆทุกคนเอาละเต้ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดว่ะ
ครับ จัดไปพี่นี่ผมมีแก้วใบหนึ่งน่ะไม่ให้ผมทำอะไรวะเนี่ย
ไหนเต้ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนน่ะ
พี่อยู่พี่อยู่บนเกาะจะกินทรายเข้าไปเหรอเฮ้ย
ไหนวะพี่ กินแล้วพี่น่ะกินเราได้เหรอพี่
มันแบบว่ามีสารอาหารในเม็ดทรายหรือเปล่าเนี่ยเต้ยตรงโอ้สมาคมคนกินเอ้ย
เฮ้ยเฮอริเคนอ๋อเฮอริเคน
เราต้องหลบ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 นี่ไงต้องหลบ
เหมือนโอ้ย
โอ้เต้ยเต้ยเต้ยกระเด็นเหรอ
เชื่อชิบหายละ เออที่ผมเอ้ยออกมาห้ามกระโดดพี่กระโดดไม่ได้
พี่กำลังโดน
กระโดดผมตาย
พี่กำลังพี่กำลังโดนวัยรุ่นในนี้ใส่นัวพี่อยู่ทุกคนถือแก้วพร้อมกินทรายเอ้ยโอ้
เอ้ยพี่ผมรอดรอดละโอเค ผมกินเลยแล้วกันหิวเลือดปะหิวปะเอ้ยมันหิวปะเออใช่ไหมไม่แน่ใจ
ใช่เหรอพี่ไม่มีทรายอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองออกไปหยิบอุ้ย
พี่ห้ามกระโดดนะพี่ถ้าถ้ากระโดดเลือดลดนะห้ามห้ามกระโดดพี่ต้องเดินห้ามเดินห้ามห้ามกระโดด
ใช่เหรอพี่กำลังออกมาตักทรายพี่กำลังเดินเข้าไปไหนมันหิวเลือดจริงปะ
เดี๋ยวพี่ลองกินดิอ่ะพี่ลองกินดูกินดูพี่รู้เลือด
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหรือมันเพิ่มมันเพิ่มอยู่แล้วบอกว่าวะพี่เอ้ยมันเพิ่มอยู่แล้วไอ้ เลือด
<laughs> แบบนี่ว่าอะไรของมันวะแล้วเราออกไม่ได้เลยเหรอตอนนี้
ไม่ได้พี่พี่เห็นเลขสามป่ะมันคืออะไรออกได้เหรอ
เฮ้ยได้แล้ว ออกได้แล้วออกได้แล้วอุ้ยแต่ยังเจ็บอยู่ว่ะ
มันคือเวลาอะไรอ่ะมันมันคือเวลานี้ป่ะเนี่ยพี่เวลาที่อยู่รอดเหรอหรือว่าไงไอ้ตรงแถบชื่ออะพี่ที่มันจะมีตัวเลขอะไรไม่รู้อะเนี่ย
อ๋อ มันคือจำนวนเม็ดทรายที่เรากินเข้าไปมันไม่ไม่ไม่ใช่ น่าจะแบบว่ารอดหรือเปล่า
เอ้ย
รอดได้นานแค่ไหนหรือเปล่าแต่จากที่พี่ดูรูป
เออ
map มาเขารู้สึกว่านี่ไงเกาะมันมีเกาะอื่นด้วยเห็นเกาะข้างๆว่ามันมีเกาะข้างๆที่มีปล่องภูเขาไฟด้วย
อ๋อเออใช่พี่เราต้องเดินไปตรงนั้นเหรอ
ใช่ต้องเดินไป ถ้าเราออกไปตอนนี้เราตายไหมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บ
ลองเลยแล้วกัน อุ้ยจะตายจะตายจะตายเอ้ยจะตาย
เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยกินทรายแล้วกันชื่นใจดีอะถ้าสมมุติว่าเราลงน้ำเราก็กินน้ำทะเลได้ใช่ไหม
อุ้ย อันนี้ไม่ชัวร์พี่เราต้องไปตักก่อนแต่โอ้โหตายก่อนผมว่านะตายก่อน
แล้วในเมื่อฝนตกอยู่ทำไมเราถึงเอาแก้วรองน้ำฝนไม่ได้วะ
เออจริงเนี่ยผมเอาแก้วน้ำนองอุ้ย
หรือว่าเขายืนยันที่จะแบบเฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยรอดเหรอเคลียร์เนี่ย
นี่ไงเราได้หนึ่งแล้วเต้ยเราได้คนละหนึ่งแล้ว
โอ้โหแล้วมันเล่นไอ้โหพี่ดูข้างบนเป็นหมื่น
โอ้โหมึงแชมเปี้ยนอะไอ้ แชมเปี้ยนอะโอเค
<laughs> โอ้โหมันน่าสนุกอ่ะเอ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อบ่งบอกแล้วว่าใครอยู่นานโอ้โหเป็นแสนพี่โอ้โหแสนล้านวะเนี่ยเออล้านพี่ล้านห้าโอ้โห
ใช้ชีวิตอยู่กับการกินทรายได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ไงเขาว่ายน้ำกันไปได้เนี่ยเฮ้ยเต้ยพี่
โคตรเยอะ ตักน้ำได้ป่าวะเอ้ยตักตักทราย เอ้ย
<laughs> แม่งยังเป็นเฮ้ยมันเป็นน้ำ
แล้วกิน อ๋อมันเป็น water เออมันเป็นน้ำเนี่ย
เฮ้ยแต่มัน cup of sea water ก็เป็นน้ำทะเลแล้วพี่ก็สามารถดื่มน้ำถ้าพี่ว่ายลงไปข้างล่างแล้วพี่ตักอ่ะพี่สามารถตัก
ผมลองเหยียบนะ อ๋อ ได้พี่เดี๋ยวผมลองเลย
น้ำ
เฮ้ย
<laughs>
แล้วกินน้ำ
ไอ้แบบนี้โคตรกังอ่ะ
เออเนี่ยผมเป็นนินจาเลยพี่เดินเดินบนน้ำเนี่ยผมเป็นนินจาเดินบนน้ำเนี่ย
<laughs> เดินบนน้ำตักใต้น้ำโอ้โหเก่งจริงๆ
ภูเขาไฟมันจะเป็นอะไรวะน่ะเดี๋ยวลองไปตักไหม
แล้วถ้าเราปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วเราก็ไปตักน้ำต้นมะพร้าวได้ไหมเฮ้ยยังไงพี่ขึ้นมาแล้วตักไม่ได้เว้ย
<chuckles> ไม่ได้เออผมตักไม่ได้
เออโถเอ้ย
ตักยาได้ปะตักยาก็ไม่ได้
เอ้ากินหญ้าไม่ได้เหรอทำไมวะ
เออ
ใจคอให้กูกินแต่ทราย
อุ้ยลาวาเฮ้ยตักได้พี่ตักได้อะไรมันคืออะไรอ่ะโอ้โอ้พันนี้คืออะไรวะ
อันนี้มันคือหมายถึงแบบเหมือนเหมือนเหมือนทรายทรายภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเราลงไปข้างล่างอ่ะ อุ้ยเชี่ย
มีสองเกาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนเผา
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้น <chuckles>
อุ้ยโดนเผาพี่กำลังโดนเผา พี่ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้เอ้ยพี่ออกมาแล้วแต่พี่พี่กินไฟพี่ตาย
เออพี่ขึ้นมา ได้ไงวะน่ะ ตายพี่ทำไมพี่เห็นปะของเราขึ้นมาเจ็ดแล้วอ่ะคืออะไรวะเราทำไมเราขึ้นมาเจ็ดแล้วอ่ะ
เป็นเพราะว่าเรากิน
เอ้ยผมขึ้นมาเก้าอ๋อพี่จะกินทรายนี่ทรายภูเขาไฟผมบวกสอง
อ๋อกินทรายภูเขาไฟบวกสองเหรอใครลงไปกินน้ำไอลาวานี้แล้วรอดออกมาได้คนนั้นชนะด้วยว่ะ
ได้ได้พี่
คนชนะได้ได้คำชื่นชม
โอเค ไป
<laughs> เฮ้ยเราไม่คำนวณก่อนเลยเหรอ
ใช่เหรอมีด้วยเหรอ เอ้ยไม่ไอ้คำนวณพี่ได้เยอะป่าวะเนี่ยได้สิบเจ็ดเดี๋ยวผมลองอีกรอบดิ
ไม่ใช่ดิเอาแบบว่าออกออกมาได้อะออกมาแล้วแบบยืนซดโชว์แบบว่าไม่ตายอะ
โอ้โหโคตรไกลอ่ะพี่
ไกล <laughs> เราวิ่งไม่ได้ด้วยไอ้สองคนนี้ชิวจัดแบบยืนยืนแก้ผ้ายืนถือแก้วหน้าปากปล่องภูเขาไฟนายแม่งจ้าบว่ะเฮ้ยเราเหยียบหัวไอ้ตัวพวกนี้ได้งั้นนี่เลยเต้ยเราผลักมันลงเว้ยแล้วเราก็เรายอมเจ็บนิดนึงแล้วเราก็เหยียบหัวมันขึ้นมาเออพี่กำลังพี่กำลังเอ้ยมันมันรู้ตัวว่าโอ้โหกำลังจะผลักเลยแม่หนูลงไปเลยลงไปเลยโอ้เขาไม่ลงว่ะเต้ยพี่ผิดหวังว่ะเอ้า
อ๋อ กำลังไปกำลังไป อุ้ยมาแล้วโอ้ยมาแล้วเอ้ยถ้าผมอยู่ในน้ำผมรอดปะวะพี่ผมลองดูกันนะ
ไม่รู้ตอนนี้พี่อยู่ใน พี่อยู่ในเอ่อเฮลิคอปเตอร์
บอก
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มีวิทยุสื่อสารไหมเราก็จะได้สื่อสารให้กับคนภายนอกรู้ว่าแบบทรายที่นี่อร่อยนะ
ใส่ที่นี่อะไรอยู่พี่
ทรายที่นี่อร่อยนะ
มาพี่มาได้เวลาละเดี๋ยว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 ผมลงไปแล้วพี่เหยียบผมแล้วพี่ก็ขึ้นมานะ
เฮ้ยนี่ไงมันมีมันมีคนยืนอยู่แต่อย่าเพิ่งลงเราสามารถผลักมันลงไปไงเราสามารถผลักมันลงไปแล้วเราก็ตักลาวาโกโก้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
มีเวลาจำกัดด้วยเอ้า
มันรู้ตัวเอ้ยนั่นไงพี่นั่นไง
โอ้ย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 
ฮึบ ฮึบฮึบขึ้นปั๊บดิ
เราได้ตักลาวามาป่ะน่ะ
ไม่ได้ตักพี่
พี่ตักลาวามาแล้วพี่เหยียบหัวมันพี่เหยียบหัวมัน
ไปพี่โดดขึ้นมาฮึบอึบกินเย
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
็ดแต่หลังเขา
พี่เลือดเลือดเลือด
แต่ก็น่าจะตายพี่ตัวตัวตัวดำพี่แล้วตัวดำ
พี่กำลังจะไปเอาน้ำพี่กำลังจะไปหาน้ำพี่จะต้องรอด พี่ไม่รอดเต้ย
<laughs>
<laughs> นี่แหละเต้ยภารกิจภารกิจของเรากินลาวาได้ด้วยแล้วก็รอดด้วย
เฮ้ยในเฮ้ยเออพี่ในน้ำอาจจะมีของดีก็ได้นะเดินหาในน้ำป่ะไม่รู้อะลองดูกันไหมล่ะ
ใช่เหรอ แมปนี้มันจะลงทุนขนาดแบบว่า <laughs> ทำ Easter egg เลยเหรอวะดูจากกินทรายเนี่ย
<laughs> เอาไม่รู้
<laughs> ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ
<laughs>
<laughs> มีแต่น้ำ <laughs> แม่เอ้ยชวนน้องกูมาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเราต้องหามุมใกล้ๆกับน้ำทะเลก่อนเว้ยเต้ยแล้วพอเราลงไปตักปุ๊บเราพี่หวังว่าพอเราลงน้ำทะเลปุ๊บไฟจะดับคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมพี่ว่าไม่อะ
ได้ได้พี่ เออผมว่าไม่นะเกมมันไม่น่าจะทำสคริปต์อย่างนั้น
<laughs> แต่น้อยลงไปเร็วเอ้า
แล้วมันรู้เหรอไม่
โอ้รู้ตัวทำไมอ่ะน้องสาวลงไปให้หน่อย
โอ้น่ะมันรู้ตัว
นิดเดียวนิดเดียวลงไปหน่อย
<laughs> ลงไปเอ้ยเฮ้ย
ลงไปเออ พี่ตักแล้วพี่ตักแล้วพี่ตักแล้ว
ไปแล้วพี่
เหยียบหัวเหยียบหัวเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยไป เฮ้ยไปเอ้ยโดดพี่ต้องโดดต้องโดดเร็ว
ตัวกำลังไหม้ตัวกำลังไหม้เฮ้ยโดนน้ำได้ เฮ้ยหาย
เฮ้ยรอด
รอด
เฮ้ยรอดเลย
ไอ้เย้
<laughs> เอ้ยดูดิเย็นเก้
ตัวกลายเป็นไอ้มืดเลยดูดิแล้วแล้วถ้าเรากินกินเราเราต้องเฮ้ยเยดเดอร์เราเหมือนแบบ
เออตัวผมมืดเลยพี่
หนุ่มผิวสีแบบปาร์ตี้กินลาวาว่ะ
<laughs> เอาพี่ไม่มีตาพี่มีแต่ลิ้นเอาลิ้นพี่ไม่ไหม้เหรอวะน่ะ
เรามีแต่ตา ลิ้นไม่ไหม้อะลิ้นพี่แข็งแรงไงแล้วถ้าเรากินกินในน้ำก็ไม่น่าตัวไหม้ปะ
เอากินได้ปะเนี่ย ไม่ชัวร์เอาอ๋อพี่ลองกินดูดิพี่
เฮ้ยอ๋อตัวตัวไหม้ตัวไหม้แต่ว่าโดนน้ำแล้วมันหายเยดโดแล้วเหมือนเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ย นึกว่าจะอันนี้
skin ตัวเราไปเลยอะ
<laughs>
<laughs> ดำมืดลงมาเลยปลอดภัยแน่นอนดูตัวพวกพี่ปะโท
เฮ้ยไปมึงลงพี่มึงลงไปฮึบ
แต่เลือดเราน้อยนะ ตักก่อนตักก่อน
พี่ปึ๊บผมลงไปแล้วปั๊บอัพพี่ไปแล้วพี่
ตักเร็วตักเร็ว
ผมจะตายเฮ้ย
มาเร็ว พี่ไปแล้วพี่กำลังไปพี่กำลังไปเลือดพี่เลือดพี่
ทันไหมอุ้ยทันทันพี่ผมทัน
น้ำ เฮ้ยฐานฐานฐานโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหรอดมาได้ไงวะ
เย้สองรอบติดว่ะพี่สองรอบติดว่ะ
โอ้ยสองรอบติดโคตรโหดอะแล้วดูเลือดรอบนี้เนี่ยโคตรกังอะ
เออเอ้ยพี่นี่ดำเหมือนกันเลยเอ้ย
เฮ้ยหวัดดีมืด
เอ้ยมัน <laughs> เข้าแก๊งแล้วพี่เข้าสังกัด
<laughs> เข้าสังกัดเนี่ยพวกเอ้ย
ตอนนี้ต้องรอดตายมาพี่ต้องรอดตายอย่างเดียวไอ้สีเนี้ย
เออสีนี้คือแบบโชคโชนโชคโชนสวัสดีมีแก้นมีแก้นมีแก้นอ่ะ
เนี่ยพี่
อ่ะมีแก้นอ่ะ มีแก้น
ใช่พี่มันปอนๆด้วยเหรอเฮ้ย
มีแก้นไปแล้ว
<laughs> พี่ไปแกล้งมันเหรอพี่เรียบร้อยไม่รอดแล้วแหละเฮ้ยพี่เอาอีกเหรอพี่เอาอ่ะเฮ้ยเอาละอย่างงี้เฮ้ยผมช่วย
มีแกนมีแกนมีแกน
ผมช่วยพี่เอาพี่
ไม่พี่ตาย
<laughs> เอาเอาพี่กินเหรอแล้วก็อยู่กับลาวาป่ะเมื่อกี้มาเลยอันนี้รถอย่างเร็วอ่ะ
อ๋อมันก็เลยคูณคูณสองอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออโคตรเร็วอ่ะ
เออมีสิเอ้ยมันมีคนแบบว่ากินลาวาแล้วมาโชว์ด้วยว่าตัวมันไหม้เลยอ่ะนี่มัน map อะไรวะเนี่ย
แบบว่าได้คอนเซปต์อะพี่กินทรายดูทรงนะ <chuckles>
<laughs> ไม่เอาอะไรเลยนอกจากทราย
ไม่น่ามี เออเลือกทราย
โอ้ยถ้า map อย่างนี้มีคนเล่นเยอะหน่อยเดี๋ยวพี่สร้าง map แบบนี้บ้างดีกว่าเว้ย
เออพี่ก็เอาต่อไปพี่ก็เอากินอะไรดีอะพี่
ต้นไม้กินไม้กินหินเนี่ยตักแก้วกินหินเออเป้าหมายเรามาแล้วว่ะ
เออ แต่แต่แต่เอ้ยเอาพี่เอ้ย
เธอต้องลงมาในลาวาเชื่อฉัน
เฮ้ยพี่เอาแล้วพี่
เฮ้ยลงไปแล้วโอเคพี่ตักลาวาพี่ตักลาวาอยู่พี่ตักลาวาพี่กำลังกระโดดไปแล้ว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 ตัวกำลังไหม้ตัวกำลังไหม้โอ้ยรอบนี้โคตรชิวอ่ะดูดิเย
เฮ้ยผมรอดเอ้ยพี่ไปแล้ว เออง่ายจังวะไปเราไปจุด็เกิดดีกว่าโชว์หน่อยโชว์ความโหดอะ
ด เฮ้ยวายไม่รอดอเล็ก
เอ้าอ๋อคือคือคือผมกันไว้เหรอมันเลยไม่ได้สน <laughs> เจอบล็อกเจอบล็อกเจอบล็อก
ไหนแก๊งตัวดำเดี๋ยวนี่แก๊งมืดแก๊งมืด
นี่ไง ไอ้ไอ้นั่นไม่รอดพี่ตายเรียบร้อย
มานายออกจากแก๊งเลยนี่เรากำลังจะไปโชว์แล้วเอ้ยนี่มันใครวะเนี่ยขอให้พวกเธอโชคดีนะกับการตามหาลาวาพวกฉันถึงจุดสุดยอดกันแล้วนี่แหละวันพีซอ่ะกินลาวาแล้ว
ใช่ ใช่แล้วอเล็ก ไอ้ผมกินได้
เลือดลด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 ่
มา นี โคตรเท่
เลือดลดเลือดลดเลือดลด
ขอสักครึ่งนึงกันเพื่อความเท่อะเป็นแบบเขาเรียกว่า Ghost Rider อะ
<laughs> ครึ่งหนึ่งแล้วกันเพื่อความเท่เราจะพาพวกนายไปกินลาวาในบ่อลาวานะในบ่อภูเขาไฟอ่ะอเล็กเฮ้ยแต่คนนี้มันไออเล็กนี่มันเคยกินอยู่รอบนึงแล้วมันก็ตัวแตกไอ้ที่เอ่อที่เต้ยบล็อกมันอ่ะฆาตกรกับผู้ถูกกระทำกำลังกระโดดด้วยกันเอานะเราเราเฮ้ย
<laughs> เออ อ๋อ ไม่ ไป
อเล็กมันลงไปแล้วว่ะโอเคลงมาเหยียบปุ๊บพี่กำลังจะโดดออกพี่กำลังจะโดดออก พี่กำลังจะโดดออก
ได้พี่ได้ได้ได้พี่ได้ได้
เฮ้ยกินน้ำกินเฮ้ยเฮ้ยกินกินน้ำเฮ้ยกินน้ำช่วยวะเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนช่วยเหมือนช่วยเหมือนช่วยนิดนึงเหมือนช่วยนิดนึงมีเรือด้วยเราขับเรือไม่ได้เหรอแล้วมันมีมันมีแค่สองเกาะเองเหรอวะน่าใช่
<laughs> พี่ผมรอดพี่ เออโคตรน้อยอ่ะคนอื่นเขาก็ยังเล่นกันได้เนาะ
เล่นกันถึงแสนครั้งเลยอ่ะตอนนี้เราได้กันแค่ยี่สิบหกครั้งเองนะเล่นกันได้ไงถึงแสนครั้งชีวิตมึงแม่งไม่เอาเชี่ยอะไรเลยเนาะ <laughs> แดกทราย
เอโอเคอะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะอ่าสำหรับคะแนนแบบนี้นะครับผมเต้ยให้เท่าไหร่เต็มสิบ
ให้สักประมาณหนึ่งถึงสองพี่
<laughs> พี่ก็จะให้ประมาณนั้นนะโอเคเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปอะไรไมเคิลไอ้ไก่กินทรายไหมนี่คุณคุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มีสองชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ